ฮามา Champignons.
พูดภาษาไทย
ที่ย่าเรามีแชมปิญยอง
อือฮึ
แล้วก็เอาจะตัดไปกินครับ
อือฮึ ไป
นี่ต้นเชอรี่ <laughs> ตายหรือไม่ตายไม่รู้ โอ้ นี่ครับ แชมปิญยอง
โอ้ย
อะไร
อ่ะ
Brennnessel.
ตัดเลย ตัดนะลูกอย่าดึงนะ อือฮึ
แชมปิญยองครับ
อือฮึ
กระโต นี่ครับมีแชมปิญยองแล้วสองอันนี้ใช่เป็นแชมปิญยองเหรอ
<laughs> นี่เช้าเฮีย
แชมปิญยองแชมปิญยองครับต้นแชมปิญยอง เป็นเห็ดครับ ฮะ
ดึงมาเลย ดึงเลย มันแก่แล้ว เอาอันเล็กๆอะลูก
ทำไมอ่ะ
แล้ววันนี้แม่จะได้ทำกับข้าวไหมเนี่ย
ได้สิ ว้าย
ช่วยแม่ทำกับข้าวไหม
บิตักยังไม่กินเหรอ
ก็นี่ไงแชมปิญยองเนี่ย โชว์หน่อย โชว์หน่อย อือหือ
เห็ดอร่อยอร่อยครับ
เห็ดอะไรอะไรกัน ถ้าเกิดมันบานก็ไม่ต้องเก็บลูก
บานยังไง
ก็นั่นแหละเขาเรียกว่าบาน <laughs> เอาตุมๆอ่ะ
ตุ้ม
เนี่ย อันเล็กๆเนี่ย อันนี้มันใหญ่แล้วไม่ต้องเก็บ
ทำไม
พอแล้วเกนุก
ทำไมอ่ะ มันก็มีเยอะตายเนี่ย ข้างบนตรงนู้นก็มี ข้างล่างนู้นก็มี
อือหือ อ่ะใส่มา โอเค
ทำไมอ่ะโอเคอ่ะ แล้วก็มีอีก
ไหนอีกไว้สิเคลียร์ไป เกนุก
ทำไม ข้างล่างตรงนู้นก็มี
เกนุก โชว์หน่อยแล้ว บอกหน่อย